ไปต่อที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิกันหน่อยนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาได้ทราบเบาะแส บอกว่ามีพระ ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ย เอาศพเด็กแรกเกิด มาทำพิธีด้านไสยศาสตร์ นี่นะฮะข่าวนี้สำคัญมากนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าช่วงนี้นะครับก็ขอสวัสดีคุณจุฑามาศสุทนวัฒนาเจริญนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะฮะล่ามภาษามือของเรานะครับอ่ะไปต่อเรื่องเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเขาสืบทราบมาว่า พระ นะอยู่ที่สำนักสงฆ์เนี่ย
อืม
สำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระรูปเดียว
ค่ะ
นะครับแต่เขารับแจ้งบอกว่าเนี่ยนะเอาศพเด็กเนี่ยไปทำพิธีทางไสยศาสตร์
อืม
นะครับพอเจ้าหน้าที่เนี่ยสืบทราบปั๊บก็เลยเนี่ยเดินทางไปที่สำนักสงฆ์แห่งที่ว่านี้เอาดูนะครับ นี่นะครับเมื่อตอนสายๆของเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน อย่างที่บอกว่าเนี่ยนะครับสำนักสงฆ์พระเนี่ย นะเอาศพเด็กมาทำพิธีหรือเปล่าก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่สำนักสงฆ์ วัดถ้ำงูอยู่ในหมู่บ้านใหม่โนนเมืองอยู่ที่ตำบลห้วยยายจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิไปตรวจสอบบริเวณพื้นที่ อย่างที่บอกว่าตามข่าวแจ้งว่าเนี่ย มีการนำศพเด็กทารกแรกเกิดมาทำพิธีทางไสยศาสตร์ และก็ฝังร่างเด็กไว้ในบริเวณสำนักว่าอย่างนั้น ตำรวจไปถึงเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไปตรวจสอบไปพบร่องรอยการเผาเศษใบไม้ คือเพิ่งจะเผาหมาดๆว่าอย่างนั้น และก็พบหลุมที่ผิดปกติ มีทั้งขวดน้ำเปล่าขวดน้ำแดงมีธูปมีเทียน ทำเหมือนเครื่องเซ่นไหว้ในจุดบริเวณนี้นี่นะครับหน่วยกู้ภัยก็ใช้จอบใช้เสียมลองขุดดูนะครับขุดไปเนี่ยนะฮะก็ยังไม่เจอสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด คาดว่าในหลุมดังกล่าวเนี่ยคล้ายๆกับว่ามีคนมาขุดเอาอะไรออกไปก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะมา
อืม
นี่ข่าวรั่วไหม นี่บอกข่าวรั่วไหมหรือคนที่ก่อเหตุเนี่ยไหวตัวทันหลบหนีไปก่อนหน้านี้หรือไม่นี่นะครับเป็นภาพที่หน่วยกู้ภัยก็พยายามที่จะค้นหาอยู่ สอบถามพระเฉลิมชัยชาคโร นะครับอายุ 64 ปีเป็นพระสงฆ์รูปเดียวอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เห็นไหมข้างบนน่ะเห็นไหมยืนถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะครับทีนี้พระรูปนี้นะเป็นพระรูปเดียวอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ บอกว่าเนี่ย ทางสำนักสงฆ์เนี่ยนะ ไม่ได้มีการทำคุณไสยหรือทำไสยศาสตร์แต่อย่างใด มีเพียงการอาบน้ำมนต์เพื่อทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้กับชาวบ้านได้สบายใจเพียงเท่านั้นเอง
อืม
ไอ้ที่บอกว่าเอาศพเด็กทารกเด็กเนี่ยมาทำพิธีทางคุณไสยเนี่ยไม่ได้ทำฟังเสียงหน่อยพระเฉลิมชัยชาคโรครับ
ไม่จริงอ่ะไม่มีอ่ะ ไม่มี
แต่ทางผู้หญิงคือบอกครับ เอามาครับ
ไม่มีไม่มี
แล้วเคยทำไหมครับ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยก็คือแค่อาบน้ำมูกน้ำมนต์แค่นั้นเอง
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่เคยทำเหรอ
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยนะ
อ๋อ ทำ
ขณะที่นางสาวอัญชลีบึงขุนทศอายุ 33 ปีเจ้าของที่นะฮะซึ่งเป็นผู้อนุญาตให้มีการตั้งสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพระเฉลิมชัยมาอยู่ที่นี่มาอาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์เนี่ยนะฮะไม่เคยก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในชุมชนแต่อย่างใดมีเพียงช่วงระยะหลังๆเนี่ยนะฮะเพราะว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับบอกว่ามีการนำศพเด็กเนี่ยมาทำไสยศาสตร์นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นมีการทำแบบนี้เบื้องต้นเอาตำรวจฟังยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของพระสงฆ์และก็ของผู้หญิงด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปสอบสวนหาข่าวนะครับและก็จะมาตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไป
ค่ะ